วันนี้คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อได้รับเชิญมาออกรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอกับคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดานะครับอย่างที่บอกประเด็นหลักจริงๆเนี่ยคือเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งคุณณัฐวุฒิเป็นที่ปรึกษาคุณณัฐวุฒิเนี่ยเคยพูดในรายการกรรมกรข่าวเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
แล้วคุณจะต้องเจอกับวิบากกรรมแน่ๆ กับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ จำได้ไหมเคยมาพูดในรายการจำได้ครับ
ไม่เอาแล้วพรรคเพื่อไทยไม่เอาแล้วรัฐบาลไม่ร่วมสังฆกรรมแต่วันนี้
รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ และทำอย่างนั้นจริงๆด้วยครับ กลับกรอก
กลับคำ
ไปมา เพียงแต่ว่าสถานการณ์ที่มันเดินมาเนี่ย
เอ่อพลิกลิ้น จนไปถึงคำว่าตระบัดสัตย์คนวิพากษ์วิจารณ์คุณณัฐวุฒิ
มันทำให้ผมต้องคิดใหม่ มันทำให้ผมต้องตัดสินใจวินาทีที่ผมตัดสินใจแบบนั้นผมก็ทำหน้าที่
แต่อย่างที่บอกครับมันมีประเด็นเรื่อง
แต่วินาทีที่ผมเห็นว่า
คือคนก็ขุดทุกเรื่องเลยตอนนี้คุณณัฐวุฒิถูกวิพากษ์วิจารณ์
ปีกว่าๆที่ผ่านโจโฉไปชวนซุนกวนมารบเล่าปี่
โดนโจมตีหนักมากเลยค่ะ
ไปถึงเรื่องที่ก่อนหน้านี้เคยประกาศเผาบ้านเผาเมืองอะไรยังไงไอ้คลิปนั้นจนมาถึงวันนี้มันยังไง
ซุนกวนแทนที่จะ
คลิปฝั่งซ้ายมือนะครับคุณผู้ชมครับตอนเป็นแกนนำคนเสื้อแดงแล้วลักษณะคือที่ถูกฟ้องเนี่ยไปประกาศกลางเวทีราชประสงค์เผาเลยพี่น้อง
แล้วใครเผาทั่วประเทศ เผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง
คุณผู้ชมครับวันนี้คุณณัฐวุฒิพูดถึงคลิปนี้ คลิปนี้ ตัดต่อ ยืนยันว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการชุมนุมใหญ่ที่ราชประสงค์ในปีห้าสามเลย ถูกตัดต่อขึ้นมาเพื่อเอาผิดกับตน ความจริงเป็นการปราศัยที่เขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรีมกราห้าสาม ก่อนจะมีการชุมนุมที่ผ่านฟ้าและราชประสงค์ คดีนี้คุณถวิลเปลี่ยนศรีอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นพยานปากเอก และคุณถวิลก็กลับคำให้การในศาลคือพอขึ้นศาลปุ๊บเปิดคลิปเต็มให้ดู คุณถวิลก็กลับคำให้การแล้วตนก็คือคุณณัฐวุฒิชนะคดีทั้งศาลชั้นต้นทั้งชั้นอุทธรณ์แล้วคดีก็สิ้นสุดไปแล้ว
ชอบเองคุณเห็นใช่ไหม
เห็น
เสียง
เผามาแล้วคนที่ประกาศว่าเผาเลยผมรับผิดชอบเอง
อืม
อ้าว
เผาเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเองเนี่ย มันไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การชุมนุมใหญ่ใดๆเลย
อืม
คลิปนั้นถูกตัดต่ออย่างมีเจตนาแล้วเอาเผยไปเผยแพร่ในสอช ในช่วงที่ผมถูกควบคุมตัวและออกมาแก้ข้อกล่าวหานี้ไม่ได้ มันเกิดจากการปราศัยที่เขาสอยดาวจันทบุรีก่อนการชุมนุมใหญ่ที่สะพานผ่านฟ้าเกือบสองเดือนณวินาทีที่เกิดเหตุการณ์นั้นน่ะไม่มีใครรู้ว่าจะมีผ่านฟ้าจะมีราชประสงค์ไม่มีใครรู้ว่าจะชุมนุมกันวันที่เท่าไหร่ด้วยซ้ำและบริบทของการพูดเนี่ย
อืม อืม
มันพูดถึงสถานการณ์ข่าวลือว่าจะมีการยึดอำนาจในกรุงเทพณคืนนั้น
อืม
เรื่องนี้มันไปจบในศาล เพราะว่าคุณถวิลเปลี่ยนศรีท่านเป็นอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติท่านเป็นอดีตเลขาธิการสอชเวลานั้น
อืม เออเออ
ท่านเป็นพยานปากเอกคดีก่อการร้าย
อืม
คดีนี่แหละครับเผาเลยพี่น้องนี่แหละ
อืม เออ
ท่านก็ไปให้การในศาลว่านายณัฐวุฒิพูดแบบนี้
อืม
ที่แยกราชประสงค์วันที่แปดเมษายน
เออ
สองห้าห้าสาม
อืม
ผมก็ถึงรอบทนายผมไปซัก ผมก็ให้ทนายผมเนี่ยเปิดคลิป ใช้เวลาประมาณไม่ถึงสามนาทีดี
เออ
ให้คุณถวิลดู
เออ
แล้วถามคุณถวิลว่าพยานยังยืนยันคำให้การเดิมไหมเพราะถ้าพยานยืนยันคำให้การเดิมเนี่ย
เออ
ผมซึ่งเป็นจำเลยจะใช้สิทธิ์ฟ้องให้การเท็จ
อืม
เพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันมันถูกตัดต่อ คุณถวิลกลับคำให้การต่อหน้าบัลลังก์ศาล
อืม
แล้วคดีนั้นผมชนะคดีทั้งชั้นต้นและชั้นอุทธรณ์
ทีนี้เขาก็มีการขุดอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมครับคือปีห้าหกตอนที่สมัยคุณณัฐวุฒินั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์แล้วไปแถลงข่าวเรื่องจำนำข้าวก็ในทำนองตอนนั้นสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะฮะก็ทำนองว่าตอนแถลงข่าวก็ อ่ะลองดูสักหน่อย
เดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งคือการประมาณการขาดทุนเนี่ยเราเชื่อเบื้องต้นนะครับว่าไม่น่าจะแตกต่างไปกว่าโครงการประกันรายได้ ของรัฐบาลที่แล้วมากนัก
เข้าใจทุกสิ่งแต่ขอชัดๆได้ไหมอะ เพราะว่าที่รอมานี่คืออยากขอได้ได้ตัวเลขชัดเจนอะเพราะว่านี่
คือมันไม่ถึงตัวเลขนี้ครับคือ
แล้วมันเท่าไหร่คะท่าน
คือมันอย่างที่เรียนนะครับมันจะเอาตัวเลขกำไรขาดทุนมาชี้วัดกันเน็ตเน็ตตอนนี้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ ยากที่จะให้คำตอบกับท่านสื่อมวลชนในวันนี้
ท่านคะขออนุญาตค่ะถ้าจะ refer ข้อมูลเก่าว่าเราจะขาดทุนไม่มากไปกว่ารัฐบาลประชาธิปัตย์ที่ทำประกันรายได้ตัวนั้นคือ สองหมื่น ล้านบาทถูกไหมคะ
ไม่ไม่ใช่ฮะ
หกหมื่น กี่หมื่นคะ
ตัวเลขประกัน
ท่านเอางี้ค่ะระหว่างที่รอหนูเราโทษนะเราขายข้าวไปแล้วกี่ตันคะและเราเหลือสต็อกกี่ตันคะ
เดี๋ยวให้ทาง ชี้แจง
ไอ้เนี่ย ผมก็เห็นเหมือนกับที่ท่านรัฐมนตรีว่าการท่านบอกครับ
ก็คุณบุญทรงนั่งอยู่ด้วยแล้วก็ ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กลับขึ้นมาอีกว่าก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ยังไง คุณณัฐวุฒิชี้แจงเรื่องนี้ยอมรับว่า ตอนนั้นก็ไม่รู้เรื่องจริงๆ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยสักนิดเดียว
อีกเรื่องหนึ่งแถลงจำนำข้าวพูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย คนที่นั่งกับคุณติดคุกไปแล้วคดีจำนำข้าว
ก็ผมไม่รู้เรื่องจริงๆพิยุทธ์ ผมไม่เคยเกี่ยวข้องกับโครงการจำนำข้าวเลยแม้แต่นั้น
ตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตร
มาช่วยพาณิชย์แล้ว
เอาช่วยพาณิชย์แล้ว
แต่ว่าการดูแลโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยเป็นอำนาจเต็มของรัฐมนตรีว่าการ
อืม
นาทีเดียวผมก็ไม่เคยเกี่ยว ไปประชุมสัก สามสิบวิ ก็ไม่เคยมี
อืม
เดินเฉี่ยวห้องประชุมเรื่องจำนำข้าวสักรอบก็ไม่เคยทำ
อืม
ไม่รู้เรื่องเลยฮะ ทีนี้มันเกิดเหตุว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเรียกประชุมครม.ของพรรคเพื่อไทยที่บ้านพิษนี่แหละ
เออ
แล้วมันเป็นเวลาประมาณเที่ยง
เออ
พอประชุมเสร็จท่านก็เรียกผมไปบอกเต้น วันนี้ ที่กระทรวงอ่ะเขาจะแถลงเรื่องจำนำข้าว
อืม
เต้นช่วยไปนั่งดูด้วยหน่อย
เออ
ผมก็บอกครับ กลับมาที่กระทรวงก็โทรหาท่านรัฐมนตรีว่าการ
เออ เออ
ว่าพี่จะแถลงเรื่องอะไรครับ
อืม
ท่านบอกว่ายังกลับมาไม่ถึงกระทรวง
อืม
พอเหลืออีกสักสิบกว่านาทีจะถึงเวลานัดท่านก็ตามผมไปที่ห้อง แล้วชี้ให้ดูแฟ้มเอกสารหนาประมาณนี้ฮะบอกว่าเนื้อหาที่จะแถลงทั้งหมดอยู่ในนี้
เออ
ผมเห็นผมผมเข้ามือดันออกครับมันจะไปดูอะไรครับเวลามัน
แต่วันนั้นคุณดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องเลยนะ
ก็ผมไม่รู้เรื่องจริงๆผมไม่ได้ทำไม่ได้เกี่ยวข้องผมเกี่ยว
ไม่หมายถึงพูดไม่รู้เรื่อง
ก็
คล้ายๆงั้นไหม
ก็มันไม่มีข้อมูลพิยุทธ์
อ๋อไม่มีข้อมูลเลยไม่ได้เกี่ยว
ไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ได้ทำเลยแม้แต่น้อย
อืม
มาถึงประเด็นหลักนะครับเรื่องของการได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเคยประกาศไว้ว่าไม่ร่วมสังฆกรรมกับพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลนี่คือการตระบัดสัตย์หรือไม่อันนี้คือคำถามเลยนะครับพี่ยุทธถามตรงๆ
รู้สึกอย่างนั้นจริงๆและทำอย่างนั้นจริงๆด้วย
คุณณัฐวุฒิบอกว่า โดยตำแหน่งเนี่ยไม่ได้มีอำนาจอะไรไม่ได้มีค่าตอบแทน
เท่านั้นเองครับไม่ใช่ตำแหน่งทางการเมือง
กลืนเลือดกลืนทุกอย่างกลืนสารพัดอย่าง
แล้วทำไมถึงไม่ต้องมีตำแหน่งก็ได้ทำแค่
พร้อมกับการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริงทางการเมือง
ที่จริงตอนที่ โจโฉไปชวนซุนกวนมารบเล่าปี่
จำได้ไหมเคยมาพูดอะไรไว้
จำได้ครับ รู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วทำอย่างนั้นจริงๆด้วย
และทำไมถึงไป เอาตำแหน่งนี้
ที่จริงมันไม่ใช่เรื่องตำแหน่งนะครับตำแหน่งนี้มันไม่ได้มีอำนาจ
อืม
ไม่ได้มีค่าตอบแทน
ครับ
ไม่ได้มีอะไรใดๆนอกจากการแสดงความคิดเห็นให้ข้อเสนอแนะ
อืม
ในประเด็นที่นายกรัฐมนตรีมอบหมาย
มันกลืนน้ำลายนะ
กลืนเลือดกลืนทุกอย่างเพียงแต่
อืม
สิ่งที่เรียกว่าต้องกลืนสารพัดอย่างเนี่ย
ครับ
มันเกิดขึ้นพร้อมๆกับการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเป็นจริงทางการเมือง
อืมเป็นการกลับคำเลยนะ
ผมรับกับคำเขาเรียกอะไรรับกับคำพิพากษานี้แต่ว่า ผมเรียนว่ามันไม่ใช่การพลิกลิ้นกลับกลอกไปมา
พรรคเพื่อไทยโดนมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ตบัดสัตว์ ถูกไหม
ครับข้อกล่าวหานี้
เอ่อถึงวันนี้ยังสลัดไม่ค่อยหลุดเลย
ครับ
คุณณัฐวุฒิเนี่ยแทนที่จะมาช่วยกันทำให้ภาพของคำว่าตบัดสัตว์มันกลับมาอีกทีหนึ่งไหม
ไม่ครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนน่ะ
อืม
ไอ้ข้อกล่าวหาเนี่ยเราจะไปบังคับคนว่าคุณห้ามพูดถึงผม
อืม
คำนั้นคำนี้
อืม
ผมว่าอย่าไปเปลืองเวลา
อืม
เพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องบอกตัวเราเองได้ก่อน
อืม
ว่าเหตุผลในการตัดสินใจคืออะไร
อืม
และเมื่อบอกตัวเองได้ก็ต้องบอกต่อสาธารณะ
อืม
ส่วนคนฟังเขาจะคิดพิจารณาอย่างไรเนี่ยมันเป็นเรื่องเสรีภาพครับ
อืม
คุณผู้ชมครับก็สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้นะครับทางกรรมกรข่าวคุยนอกจอ วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีถูกถามเรื่องนี้หลังประชุมครม.ครับว่าแต่งตั้งคุณณัฐวุฒิมาเป็นที่ปรึกษาจะช่วยงานด้านไหน
สวัสดีค่ะวันนี้ประชุมครม.ยังไม่เสร็จนะคะ
ท่านนายกตอบว่าช่วยได้เยอะเลยต้องช่วยได้เยอะเลยทีเดียว
ขอรายงานเรื่องเดียว เรื่องของ ครม.
แล้วก็ชี้แจงว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งมาเพื่อมารับมือเรื่องการชุมนุมแต่อาจจะเป็นเวลาที่พอดี
ได้อนุมัติที่ กระทรวงมหาดไทยนะคะเสนอเรื่องทบทวน หลักเกณฑ์การเยียวยานะคะ จ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยค่ะ
ได้ร่วมงานกับคุณณัฐวุฒิสมัยครอบครัวเพื่อไทยเห็นความสามารถที่หลายเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมือง
โดยเปลี่ยนเป็นการช่วยเหลือแบบเหมาจ่ายอัตราเดียวครัวเรือนละ เก้าพันบาทภายใต้กรอบวงเงินเดิมตามมติครม.
การบริหารจัดการ ให้คำปรึกษาที่ดีกับตนมาโดยตลอด
สิบเอ็ดกันยายนนะคะ
คิดว่ามันเป็นไทมิ่งหรือช่วงเวลา
นั่นก็คือสองพัน สี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ
ที่เหมาะสม
แล้วก็วันนี้ทางท่าน
ตั้งเหตุผลตั้งคุณณัฐวุฒิเนี่ยให้มาตอบโต้เรื่องม็อบหรือเรื่องการเมืองโดยเฉพาะหรือเปล่าคะเพราะตอนนี้ดูเหมือนมีกลุ่มผู้ชุมนุมก็ค่อนข้างที่จะ
อันนี้อาจจะเป็นเวลาที่พอดีไปหน่อยที่ที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ แต่ว่าไม่เกี่ยวค่ะจริงๆแล้วตั้งแต่ตอนที่ทำครอบครัวเพื่อไทยนะคะ ก็ได้ทำงานกับคุณณัฐวุฒิมาตลอด แล้วก็เห็นความสามารถในหลายเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเมืองเองในเรื่องของการ บริหารจัดการด้วยหลายๆอย่างที่ให้คำปรึกษากันมาโดยตลอด แล้วก็คิดว่า timing ตรงนี้ค่ะ เหมาะกับคุณณัฐวุฒิที่เข้ามาพอดี แล้วก็ได้จริงๆนอกรอบเราก็ได้คุยกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว ปรึกษาอยู่เรื่อยๆนะคะ คิดว่าน่าจะทำประโยชน์ได้เยอะช่วยได้เยอะค่ะ
ท่านนายกเปิดเหตุผลหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมคุณณัฐวุฒิถึงยอมกลืนเลือดกลืนเนื้อกลับมาช่วยงาน รัฐบาล
ขอโทษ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 ครับขอโทษปิดปิดปิด
ท่านนายกคะถ้าคุณพิสารกลับมาโดยที่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ท่านไม่ได้ยกไม่ได้ตอบคำถามสุดท้ายนะครับแต่ว่ายกมือโบกมือกับนักข่าวแล้วก็เดินทางต่อครับ
เราพักตรง